สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในรายการ Coop Thailand นะคะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวิธีการและหลักการของสหกรณ์ที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้นค่ะและวันนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชีวิตของพนักงานรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะที่เขายึดหลักวิธีการของสหกรณ์อย่างเหนียวแน่นนะคะในการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานของเขาเองทำให้ชีวิตพนักงานนั้นมีความสุขอย่างยิ่งรวมทั้งมีสวัสดิการดีๆที่ได้รับจากสหกรณ์อีกด้วยและวันนี้เราก็มีพิธีกรภาคสนามคนสวยน้องการพจพรจุลอุ่นนะคะพาเราไปรู้จักกับชีวิตพนักงาน บี ที เอส ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาดูเรื่องราวของคนที่ทำงานอยู่กับการเดินทางคู่ใจของชาวกรุงเทพค่ะ นั่นก็คือรถไฟฟ้านะคะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันจะพามาที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่เขามีการจัดตั้งสหกรณ์อย่างไร แล้วสหกรณ์แห่งนี้ช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้บ้างไปชมกันค่ะ
รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ เป็นรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทยค่ะ เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในสองเส้นทางคือ สายสุขุมวิท ซึ่งได้รับชื่อพระราชทานว่า รถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาสายหนึ่ง และสายสีลม ซึ่งได้รับชื่อพระราชทานว่า รถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาสายสอง โดยให้บริการทุกวัน ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา เก็บค่าโดยสารตามระยะการเดินทางจริงของผู้โดยสาร ระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ เป็นระบบขนส่งมวลชนความจุสูงแบบมาตรฐานที่ใช้กันแพร่หลายในเมืองใหญ่ทั่วไป ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน วิ่งบนรางคู่ยกระดับ แยกทิศทางไปและกลับ โดยมีรางป้อนกระแสไฟฟ้าอยู่ด้านข้าง สามารถให้บริการแก่ผู้โดยสารได้มากกว่า หนึ่งพัน คนต่อขบวนค่ะ นับได้ว่าการให้บริการของรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นการพลิกโฉมรูปแบบการเดินทาง และเป็นการปฏิวัติมาตรฐานการให้บริการของระบบขนส่งมวลชน นอกจากการให้บริการที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นศูนย์รวมของธุรกิจการค้า ย่านที่พักอาศัย และแหล่งช้อปปิ้งชั้นนำแล้ว ยังมีโครงการส่วนต่อขยาย เพื่อการขยายพื้นที่สำหรับให้บริการ และเข้าถึงผู้โดยสารได้มากอีกด้วยค่ะ รถไฟฟ้า บี ที เอส นี้นะคะดำเนินการโดยบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนโดยมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก ล้านบาท ทุนออกจำหน่ายและชำระเต็มมูลค่าแล้ว หนึ่งพันห้าสิบแปด ล้านบาท และเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา โดยเป็นระบบขนส่งมวลชนที่มีขีดความสามารถในด้านการให้บริการสูง ทั้งในด้านความรวดเร็วและความสะดวกสบาย และมีมาตรฐานตรงต่อเวลาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ผู้โดยสารประหยัดเวลาในการเดินทาง และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับชาวกรุงเทพมหานคร ซึ่งในปัจจุบันมีผู้โดยสารมาใช้บริการโดยเฉลี่ยมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เที่ยวคนต่อวันทำงาน นอกจากนี้พนักงานและเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน บี ที เอส ยังได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ บี ที เอส ขึ้นค่ะ โดยสำนักงานสหกรณ์ตั้งอยู่ในเนื้อที่ของตึกทำการรถไฟฟ้า บี ที เอส แห่งนี้แหละค่ะ
และนี่แหละค่ะคือสถาบันการเงินหลักของคนทำงานที่นี่นะคะ นั่นก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์รถไฟฟ้า บี ที เอส จำกัด ว่าแต่ที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในสหกรณ์นะคะ แม้ว่าจะมีขนาดเล็ก แต่ก็มีคนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
และตอนนี้นะคะฉันก็อยู่กับสมาชิกคนหนึ่งแล้วค่ะ ที่มาใช้บริการของสหกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาใช้บริการของสหกรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาใช้บริการอะไรคะวันนี้
วันนี้มาเซ็นค้ำประกันให้
อ๋อ มาเซ็นค้ำประกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเพื่อนที่ทำงานที่นี่ด้วยนะคะ และปกติแล้วนี่พี่ทำงานอยู่ตำแหน่งอะไรคะ
พี่เอ่อตำแหน่งพี่เป็น Tourist Information Officer ค่ะ
ค่ะ เป็นทำงานที่นี่มานานหรือยัง
โอ้ยเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะ
เกือบเจ็ดปีแล้วก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์ด้วยเป็นสมาชิกมา
ใช่ใช่
นานยังคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่มเลยแล้วคิดยังไงถึงได้มาเป็นสมาชิกของสหกรณ์คะ
ค่ะ ก็ก็บริษัทเขามีมันมันเหมือนกับว่าเราซื้อหุ้นใช่ป่ะคะ แล้วก็ให้ให้หักเงินเดือนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อค่ะ ใช้วิธีการหักหุ้นจากเงินเดือน
ใช่เพราะว่าเหมือนกับเป็นการออมอย่างหนึ่งอะ
นะคะ อ่าใช
สมมติว่าเราเราออกจากงานหรืออะไรไปเราก็อย่างน้อยเราก็มีเงินก้อนอะไรเงี้ย
่ ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะการเป็นสมาชิกของสหกรณ์นี่ให้อะไรกับเราบ้างคะ
มันก็ก็เราก็ได้เงินปันผลเนาะอย่างแรกเลยอะได้ปันผลใช่ไหมคะทุกปีแล้วก็เดือดร้อนอะไรอย่างนี้เราก็กู้ได้อะไรเงี้ยใช่
ค่ะอ๋อค่ะ อ่าอันนี้สำคัญเลยนะคะ
ใช่
แล้วมันดีกว่าการไปกู้นอกระบบยังไงบ้างคะ
อ๋อมันก็ต้องดีกว่าแน่ๆเพราะว่าอันเนี้ยมันเขาเรียกอะไรนะมันมั่นคงเนาะแล้วมันเป็นของบริษัทเราเองใช่ป่ะคะ
ค่ะ
เรารู้ที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะไม่ต้องไปกู้นอกระบบด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ตราดอกเบี้ยหรืออะไรเนี่ยมันก็ถูกกว่าข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
นะ อ๋ออัตราดอกเบี้ยถูกกว่าแน่ๆ
ใช่ใช่
นะคะ แล้วอย่างกู้นี่เอาเงินไปทำอะไรบ้างคะ
ก็มีเอาไปจ่ายพวกแบบหนี้อย่างเช่นว่าบัตรเครดิตอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปเคลียร์บัตรอะไรนู่นนี่แล้วก็
อ่า ค่ะ
เอาไปให้ที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะช่วยเหลือครอบครัวด้วย
ซื้ออะไรที่เราจำเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะก็ถือว่าเป็นการ เอาตรงนี้ไปแก้ปัญหาพวกหนี้บัตรเครดิตต่างๆนะคะลองนึกถึงภาพวันถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ได้มาใช้บริการของสหกรณ์ จะเป็นยังไงบ้าง
นึกถึงภาพถ้าไม่ได้มาใช้โอ้ยเราก็จะแบบว่า นึกนึกออกไหมเวลาเราแบบใช้บัตรเครดิตเยอะๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยเราต้องจ่ายขั้นต่ำมันก็จะเยอะแล้วดอกมันไอเขาเรียกอะไรคะมันจะเยอะมากถูกไหมคะมันก็เหมือนกับโอ้ยเมื่อไหร่จะหมดสักทีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใช้บริการอันเนี้ยปุ๊บว่าเราก็แบบเคลียร์ตุ้มมันก็คือจบ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ใช่ อืม ค่ะและนี่ก็คือหลังจากที่พูดคุยกับสมาชิกคนหนึ่งของสหกรณ์แล้วนะคะเห็นมากมายเลยว่าได้รับประโยชน์เยอะจริงๆนะคะจากการเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่นี่ และก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อย่างสหกรณ์นี่คือเป็นกลุ่มครับเราเรารวมกันแล้วมามามารวมกันจัดแบบว่าออมสะสมก็เป็นเงินของของสมาชิกแต่ละคนอย่างเงี้ย ก็ถือว่าพึ่งพากันเองอะครับเพื่อนช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ
เวลาเดือดร้อนแล้วก็เราไม่มีเราก็มากู้สหกรณ์แล้วก็ลูกเปิดเทอมค่ะ ง่ายค่ะ มีแต่ได้ค่ะ ไม่มีเสีย
ถ้าเราไม่มีสหกรณ์นี่ผมว่าผมบ้าเหมือนกันนะ อ่าผมพูดในเรื่องจริงนะครับ
ส่วนใหญ่แก้ไขปัญหาได้ดีครับแล้วก็สมาชิกทุกคนภูมิใจ ว่าได้มีที่อยู่เป็นของตนเองมีรถเป็นของตนเองมีบ้านเป็นของตนเองแล้วก็ทำมาค้าขายโดยไม่ต้องไปหาพึ่งที่อื่น
สหกรณ์สิคะมั่นคงกว่า
สหกรณ์เป็นทางเลือกของประชาชน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะฉันอยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งของสหกรณ์ค่ะเพราะท่านเป็นทั้งผู้จัดการสหกรณ์และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสหกรณ์แห่งนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามย้อนกลับไปถึงการก่อตั้งสหกรณ์นี้ก่อนเลยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย บริษัทนี่เราก่อตั้งมา ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางท่านประธานกรรมการบริหารคุณคีรีกาญจนภาส
ค่ะ
ก็มีความคิดว่าทำยังไงถึงจะช่วยสวัสดิการของพนักงานเราได้
ค่ะ
ก็คิดว่าควรจะตั้งสหกรณ์
อืมค่ะ
รถไฟฟ้า บี ที เอส ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เป็นผู้ หนึ่งในผู้ก่อตั้ง
อืม
ที่จะตั้งขึ้นมา
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คงเป็นเหมือนสหกรณ์ทั่วๆไป ที่ต้องการให้พนักงานได้ รับการบริการจากสหกรณ์ออมทรัพย์อันนี้
ค่ะ
ครับ
และจนถึงวันนี้แล้วจำนวนสมาชิกของสหกรณ์นี่มีประมาณเท่าไหร่คะ
ก็สมาชิกเวลานี้ทั้งหมดมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะ แล้วจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ ธุรกิจของสหกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ธุรกิจของสหกรณ์เนี่ยเราดำเนินการ ตามข้อบังคับของ สหกรณ์ทุกประการนะครับ
ค่ะ
เรามีทั้งระบบเงินกู้ ระบบเงินฝาก
ค่ะ
ระบบเงินกู้เราก็มีสอง สองอย่างด้วยกันนะครับ คือเงินกู้สามัญ
ค่ะ
กับเงินกู้ฉุกเฉิน
อืม ค่ะ ถ้าใครเดือดร้อนอะไรก็ต้องการกู้เร่งด่วนก็มาได้
ครับมาได้ครับในวงเงินไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่น บาท
อ่า
โดยที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
แล้วก็ ผ่อนส่งในระยะเวลา ห้า เดือน
ค่ะ
นะครับแต่เราดู รายได้ของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะมีระบบขั้นต่ำ ตั้งแต่ แปดหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
จนกระทั่งสูงสุด ห้าแสน บาท เราดูว่าพนักงานของเราเนี่ย มีรายได้เท่าไหร่
ค่ะ
ควรจะกู้ได้เท่าไหร่ ระเบียบของเราออกมาโดยคณะกรรมการดำเนินการว่า เมื่อหักค่าใช้หัก ค่าหุ้น หักเงินกู้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของพนักงาน
อ๋อ
เราต้องเหลือเอาไว้ให้พนักงานไว้ใช้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหักไปหมดจนกระทั่งไม่มีใช้ ซึ่งผมทราบว่าบางสหกรณ์เนี่ย
อ๋อ
เขาหักเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เงินที่เหลือจากสมาชิกที่จะเอาไปใช้เนี่ย
อืม
น้อยมาก
ค่ะ แต่ของเรานี่ตั้งตั้งเอาไว้แล้ว
มันมัน ตั้งเอาไว้แล้วครับกฎเกณฑ์เอาไว้เลยว่าไม่เกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ที่เขาจะมาขอกู้จากสหกรณ์นี้
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลด้วยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม ค่ะ แล้วในฐานะที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งด้วย เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสหกรณ์ ลองมองย้อนกลับไปว่าถ้าวันนี้นะคะที่นี่ไม่มีสหกรณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง
เอ่อผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า หลังจากที่เราตั้งสหกรณ์
ค่ะ
แล้วเราเปิด ให้ สมาชิก ยื่นคำขอกู้ได้
ค่ะ
ในในเอกสารคำขอกู้นั้นเนี่ย ก็จะมีเหตุผล
อืม
ว่าท่านจะกู้ไปทำไม
ค่ะ
นะครับ ผมเรียนให้ทราบว่า ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอกู้ไปชำระชำระบัตรเครดิต
ค่ะ
ส่วนมากจะกู้ไปชำระบัตรเครดิต รองลงมาก็กู้ไปซ่อมแซมบ้านบ้าง
อ่า
ไปกู้ไปเพื่อที่ไปทำทุน
ค่ะ
ทำธุรกิจอะไรบ้างเนี่ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่สุดคือบัตรเครดิต
นั่นถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่กับประชาชนชาวไทยจนถึงทุกวันนี้เลย
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็สหกรณ์ก็เข้าไปดูแลได้ตรงจุดมากๆนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ย เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเงินพลาสติก
อ่าใช
ถูกไหมค่รับ
ค่ะ
เป็นเงินพลาสติกซึ่งใช้ได้ง่ายเหลือเกิน
อืม
อย่างที่ทาง แบงก์ต่างๆเขาโฆษณาว่ารูดปลื้ดรูดปลื้ดอะไรทำนองนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมดูแล้วว่ามันรูดปลื้ดรูดปลื้ดแล้วมันก็
<laughs>
มันก็หมดไปเงินในกระเป๋าโดยที่ตัวเองไม่รู้สึกตัว
ใช่ค่ะ
เวลาถึงตอนตัดเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญญาที่จะ ให้เขา
อืมแล้วเวลาทบดอกเบี้ยสูงด้วย
ไม่มีปัญญาให้เขาแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าส่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อ่า
ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
มากู้สหกรณ์เราดีกว่าดอกเบี้ยร้อยละหกกว่าๆต่อปีด้วยอะไรทำนองนี้นะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงได้เรียนให้ทราบว่า คำขอกู้เหตุผลในคำขอกู้ส่วนมากก็คือว่ากู้ไปชำระบัตรเครดิต
ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลย
ถูกต้องที่สุดนะครับอันนี้แน่นอนพนักงานบรรเทาความเดือดร้อนไปได้เยอะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วมองไปในอนาคตนะคะสหกรณ์จะต้องไม่หยุดนิ่งอยู่แค่นี้แน่ๆนะคะท่านมีแนวคิดอย่างไรบ้างกับสหกรณ์ในอนาคตจะพัฒนาไปทางด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
จะพัฒนาไปในเรื่อง ไม่ใช่ว่ากู้แบบที่มีผู้ค้ำประกันแค่สองคน
ค่ะ
เราก็จะมีมีการเอาอสังหาริมทรัพย์ มาวาง
อืมค่ะ
ค้ำประกันกับ เรา แล้วก็เราคิดดอกเบี้ยในราคาถูก
อ๋อค่ะ อืมไม่ต้องไปพึ่งนายทุนนะที่อื่นแล้ว
เพื่อที่ เพื่อที่จะเอาเงินก้อนอันนั้นไปใช้แบงก์หรือว่าไปใช้อะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็มาผ่อนกับเรา
ค่ะ อ๋อ
เราถือว่าการปล่อยกู้แบบนี้มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อนหรือว่าบรรเทา การเสียดอกเบี้ยแพงให้กับสมาชิก
ค่ะ
คือคือคิดว่าเราเพิ่งก่อตั้งมาสามปีนะครับ
อ่า
โครงการเรายังมีอีกเยอะแยะแต่เราค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ อืม
เราถือว่าเราค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ก้าวช้าๆแต่มั่นคง
ค่ะเพราะยังไงก็ได้ใจสมาชิกที่นี่อยู่แล้วนะคะ <laughs> แล้วท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนทั่วไปที่บางคนก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะบางทีอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะสหกรณ์เขาดียังไงท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหมคะ
นะครับ แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน ก็ผมคิดว่า อันนี้นะฮะผมคงฝากถึงใครคงไม่ได้นักหรอก มันอยู่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ นะครับ
ค่ะ
หรือว่าสันนิบาตสหกรณ์เนี่ย หรือว่าชุมนุมสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ที่จะประชาสัมพันธ์ให้
อืมค่ะ
บริษัท ใหญ่ๆหรือบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย การมีสหกรณ์
ค่ะ
ประจำบริษัทนั้นเนี่ย มันทำให้ พนักงานที่อยู่ในบริษัทนั้นเนี่ย ได้รับสวัสดิการดีขึ้น
ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับ
อืม
มันมันควรจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
ค่ะ
ผมบอกไปมันก็ ไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่หรอก
แต่จากประสบการณ์ของท่านนี่ยืนยันแล้วว่าสหกรณ์นี้เขาดีจริงๆค่ะ
อ๋อแน่นอนครับผมได้รับประสบการณ์มาตั้งแต่ผมรับราชการเป็นนายตำรวจ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีสหกรณ์กองบัญชาการตำรวจนครบาล
อืม
ผมเป็นทั้งรองประธานกรรมการแล้วก็เป็นผู้จัดการด้วย
อ๋อ
ดำเนินการมาหลายสิบปี
ค่ะ
ผมถึงได้มาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสหกรณ์ที่
โอ้โห
บี ที เอส นี่ได้ด้วยความรู้ประสบการณ์ที่ได้มาจากสหกรณ์กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ได้พูดคุยกับท่านผู้จัดการแล้วนะคะทำให้ทราบเลยว่าสหกรณ์นี้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของสมาชิกจริงๆค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดหรือสถาบันใดนะคะท่านผู้ชมคะสหกรณ์เขาดีจริงๆค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดการมากๆเลยที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีกับเราขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้บริการห้องพัก พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อฝึกอบรม สัมมนา และงานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารอร่อยกับครัวสหกรณ์ พร้อมสรรพสำหรับสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ในราคาย่อมเยา ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพิชัย กรุงเทพมหานคร
ท่านผู้ชมคะไปดูสหกรณ์มาก็แล้วนะคะไปพูดคุยกับท่านผู้จัดการมาก็แล้วและที่บอกว่าสหกรณ์นั้นช่วยเหลือสมาชิกเขาช่วยเหลืออย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะและบ้านหลังนี้เลยค่ะที่บอกว่าเป็นบ้านของสมาชิกคนหนึ่งของสหกรณ์เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่านะคะประตูเปิดอยู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังเก็บเห็ดนะคะ เป็นดอก
อืม
เป็นพืชชนิดหนึ่งของเราที่เรารับประทานทุกวัน
อ๋อนี่เห็นบอกว่าปลูกเห็ด
ค่ะ
ไว้ในบ้านด้วยนี่คือในพื้นที่บ้านที่ใช้ได้เป็นประโยชน์มากๆเลยส่วนหนึ่งก็เอามาทำเป็นโรงเพาะเห็ด
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะถ้าหากว่าคือพี่ทำงานอยู่ในสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วยนะคะทำตำแหน่งอะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สถานีนะคะ ประจำอยู่ที่สถานีสะพานควาย
อืม ค่ะพี่สิริพรทำที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ปีนี้วันที่หนึ่งกันยายนนี้วันสิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปีแล้วได้ข่าวว่านอกจากอาชีพเพาะเห็ดแล้วเนี่ยยังทำอาชีพเสริมอื่นๆอีกด้วยทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ไป ที่ตลาดนัดนะคะทำสลัดขายแล้วก็ทำแคนตาลูปนมสดขาย
ค่ะ โอ้โห
ช่วงเย็นนะคะถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ไปได้
โอ้โหเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตจริงๆนะคะกลับมาพูดถึงเรื่องโรงเพาะเห็ดตรงนี้พี่สิริพรเก็บ
จ้ะ
ทุกๆกี่เดือนคะ
ก็เก็บทุกวันนะคะตอนเช้านี่ก็
อ๋อ
จริงๆเราก็มีผู้ช่วยด้วยคือคุณแม่คุณแม่ก็เก็บตอนเช้าตีห้า
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเวลาเรารดน้ำก็คือเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นแล้วก็คือเก็บได้ทั้งวันเลย
อืม ค่ะ ตรงนี้รายได้ดีไหมคะจากการทำอาชีพเสริมตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้รายได้ก็ พอพออยู่ได้นะคะแต่ตอนนี้คือรายได้มันจะเราจะคิดเป็นปี
อืม
เพราะว่าก้อนเห็ดอยู่ได้ประมาณสี่เดือนพันก้อนเราก็ได้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อ๋อ
สี่พัน บาท เราก็จะคิดทุกๆสี่เดือนเราไม่ได้คิดเป็นรายวัน
ค่ะ อืม ก็เรียกว่าอยู่ได้เลยทีเดียวนะคะแล้วอาชีพเสริมอื่นๆก็คือมาช่วยในเรื่องเงินเดือน
จ้ะ อยู่ได้ค่ะ ใช่
นะคะมีมีลูกด้วย
ก็เล็กๆน้อยๆ ตอนนี้มีมีน้องอยู่สองคนนะคะกำลังเรียนด้วยกำลังเพิ่งเกิดมาได้ขวบหนึ่งพอดีวันนี้
อ่าค่ะ ค่ะแล้วโอ้โหนี่ครอบครัวก็รับผิดชอบนะคะแถมยังมีอาชีพเสริมแบบนี้ด้วยเอาเงินที่ไหนมาลงทุนคะ
จ้ะ ค่ะ อ๋อตอนนี้เงินลงทุนก็ มาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ของ บี ที เอส นะคะ
อ๋อพี่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ด้วย
ใช่ จ้ะ
ครั้งหนึ่งเยอะไหมคะ
ตอนนี้กู้ไปที่มาทำเพราะเห็นเงินหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
ค่ะ
ในการทำครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้สหกรณ์นี่ลำบากเหมือนกัน่
ใช่ ใช
นะคะแล้วทำไมถึงเลือกจะมาใช้บริการของสหกรณ์เพราะตอนนี้บัตรเครดิตก็มีนะคะรายอื่นก็มีที่เขาปล่อยธุรกิจตรงนี้มา
ตอนนี้ก็สหกรณ์ของเราดอกเบี้ยถูก
อ่านะคะ
นะคะแล้วก็อายุการผ่อนชำระนี่ก็นาน หกปี
อืม ไม่เร่งรัดเรามากจนเกินไป
ใช่ <laughs> จ้ะ
นะคะแล้วพอได้มารู้สึกว่าเห็นผลดียังไงบ้างในการเป็นสมาชิกสหกรณ์
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมคะก็คือว่าเราไม่ต้องไป ยืมเงินนอกระบบ
อืมค่ะ
แล้วก็เราเงินตรงนี้เราสามารถที่จะมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้แล้วก็
ค่ะ
เงินที่เหลือบางทีเราเอาไปทำอย่างอื่นได้ต่ออีกอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆ
อ๋อค่ะแปลว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะเห็นวิธีการเก็บเห็ดแล้วล่ะค่ะให้พี่สิริพรพาชมหน่อยได้ไหมคะ
ต่อยอดไป ได้ ได้เชิญข้างในเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินไปเลยค่ะ นี่นี่คือเห็ดที่ปลูกเอาไว้ใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้นี่อายุอายุเท่าไหร่ละคะตัวนี้
ตอนนี้เห็ดเราตอนนี้ก้อนนี่ประมาณสอง ปลูกมาสองเดือนแล้วนะแต่ดอกนี่คือมันจะออกทุกวัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นเก็บตอนเช้าจะเล็กกว่านี้ต้องเป็นไซส์แบบนี้อันนั้นมันอันนั้นมันจะบาน
อ๋อเก็บเก็บตอนเช้ากับตอนบ่ายนี้ต่างกันด้วยอ๋อ
เก็บตอนเช้า ใช่ถ้าเช้าจะเล็กอย่างนี้ถ้าบ่ายก็จะบานขึ้น
ค่ะ แล้วเก็บตอนไหนดีกว่ากันคะ
ก็คือเก็บตอนไหนก็ได้ค่ะให้มันเป็นขนาดเท่านี้
อ๋ออย่างนี้ได้ราคาดีใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยโลละ ถ้าตอนนี้อยู่ถ้าอยู่ที่ตลาดเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ค่ะ
โอ้โหแบบนี้คือเจ็ดสิบบาทนะคะแล้วอย่างเก็บวันนี้เนี่ยไปขายครั้งหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่คะ
ก็วันหนึ่งสมมติว่าสิบโลแต่ถ้าเราขาย
อ่า
เจ็ดสิบบาทเนี้ยก็ประมาณเจ็ดร้อย
ค่ะ โอ้เจ็ดร้อย
ถ้าแต่แต่ว่าเรา มันไม่ได้เก็บได้ทุกวัน
อ๋อ
<laughs> บางทีก็ห้าโลหกโลแล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่อากาศ
จนถึงวันนี้แล้วนะคะก็ถือว่าสหกรณ์ช่วยเรามาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักใช่ไหมคะพี่สิริพรมีอะไรอยากจะพูดกับสหกรณ์บ้าง
ค่ะ ก็ ขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ บี ที เอส นะคะ ตอนนี้ก็คือเราเป็นสมาชิกมาได้ก็นานพอสมควรนะคะ แล้วก็กู้เงินสมาชิกมาสหกรณ์มาก็ตอนนี้รอบที่สองแล้ว รอบแรกก็เกิดประโยชน์ไปหนึ่งรอบแล้วนี้รอบที่สองก็เกิดประโยชน์มากขึ้น แล้วตอนนี้ถ้าน้องๆหรือประชาชนทุกคนนะคะ มีสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นของตัวเองเนี่ยอยากจะแนะนำให้มาทุกสมาชิกทุกคนนะคะ มาใช้บริการสหกรณ์ของเรานะคะ
ท่านผู้ชมคะพี่สิริพรยืนยันแล้วนะคะว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์ไม่ได้ส่งเสริมแค่เรื่องของอาชีพหลักเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังส่งเสริมให้ท่านผู้ชมมีอาชีพเสริมด้วยโดยในเรื่องของเงินทุนนะคะและวันนี้ต้องขอบคุณพี่สิริพรมากๆเลยที่พามาชมการเพาะเห็ดนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดของรายการในวันนี้นะคะคือเรื่องราวของสหกรณ์ออมทรัพย์รถไฟฟ้า บี ที เอส จำกัดค่ะซึ่งพิสูจน์ได้อย่างดีนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดหรือว่าองค์กรใดหากมีสหกรณ์เกิดขึ้นแล้วนะคะสมาชิกย่อมได้รับผลประโยชน์และก็พึ่งพาได้อย่างเต็มที่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะในช่วงท้ายของรายการเรามีคำถามมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคำถามท้ายรายการในวันนี้นะคะมีอยู่ว่าในปีนี้รถไฟฟ้า บี ที เอส มีอายุครบกี่ปี ข้อหนึ่ง ห้า ปี ข้อสอง สิบ ปี หรือว่าข้อสาม สิบห้า ปี ใครทราบคำตอบแล้วนะคะโทรมาตอบคำถามได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะใครที่ตอบคำถามถูกเป็นสายแรกนะคะรับไปเลยค่ะเสื้อสวยๆจากรายการและสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้ใหม่ค่ะในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าหากเราน้อมนำเอาระบบสหกรณ์มาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นรวมทั้งได้รับสวัสดิการดีๆอย่างเช่นพนักงานรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่เราได้นำมาเสนอเรื่องราวในวันนี้นะคะวันนี้ก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะคะศูนย์รัชนีแจ่มจรัสและครัวสหกรณ์ค่ะที่ให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์ความสะดวกต่างๆให้กับรายการของเรานะคะวันนี้ดิฉันสุจิตราเปลี่ยนลุ่งและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าเวลาเดิมสวัสดีค่ะ